เทศอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
ไม่อยากกินไข่ที่มัน เอ่อไม่สุกเราก็บอกให้เขา flip นะคะก็คือกลับด้านขึ้นมานะคะ flip classroom เนี่ยเป็นคอนเซปต์หนึ่งนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ไอเดียสุดท้ายก็คืออยากให้ห้องเรียนสนุกสนานมากขึ้นนะคะคือจากที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณครูเคยให้การสอนเลคเชอร์ใช่ป่ะคะ
โอเคโอเค
สอนในห้องเรียนบรรยายในห้องเรียนนะคะ
พี่บอกแล้วนี่
คุณครูเอาบรรยายพวกนี้ไปไว้ที่บ้าน
ดูแลได้
นะคะก็คือผ่าน YouTube เนี่ยแหละค่ะผ่านวิดีโอนะคะและในห้องเรียนเนี่ยเรามาให้เด็กทำกิจกรรมเช่นทำแบบฝึกหัด
โอเคโอเค อ๋ออ๋อยัง ยังยังยัง
นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าสอนเด็กในเรื่องของสมการต่างๆเนี่ยเราก็เอาโจทย์มาให้เด็กทำเป็นกลุ่มก็ได้นะคะคือการจัดห้องเรียนก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะคะเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นเดี่ยวก็ได้แล้วครูเป็นฐานะ
ยูทูบที่หกแล้ว
ที่ปรึกษานะคะ consult นะคะเพราะอยู่บ้านบางทีเขาไม่มีที่ปรึกษาให้เพราะว่าพ่อแม่อาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะเขาก็อาจจะต้องมาถามเพื่อนที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ Flip Classroom ก็เป็นคอนเซ็ปต์นี้นะคะซึ่งมันน่าจะมาเติบโตมากับการที่วิดีโอในปัจจุบันนะคะมันทำได้ง่ายขึ้น นะคะแล้วก็คุณครูทุกคนเนี่ยก็คือจะมีมือถือหรือว่ามีคอมพิวเตอร์ตัวเองที่สามารถสร้างวิดีโอได้ตัวเองนะคะมันก็เลยเกิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมานะคะแต่ห้องเรียนจะสนุกไม่สนุกก็คือขึ้นอยู่กับตอนหลังที่อาจารย์มาทำในห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะคะการอัดวิดีโอเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของของโครงการไอ้ของตัว Flip Classroom นะคะเราก็ต้องคิดกิจกรรมขึ้นมานะคะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้แหละที่จะ challenge พวกเรานะคะที่เราก็อาจจะต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะในห้องเรียนเราจะเป็นกิจกรรมยังไงดีได้บ้างนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มานั่งคิดกันเป็นแบบกลุ่มนะคะจะได้ให้เพื่อนคนอื่นได้ช่วยคิดด้วยนะคะ อย่างที่สองก็คือคุณครูเนี่ยได้ลงมือปฏิบัตินะคะแล้วก็ออกแบบแผนการสอนของตัวเองนะคะก็คืออ่าลงมือปฏิบัติทำวิดีโอเลยนะคะแล้ววิดีโอนี้จะไปอยู่ตรงไหนในส่วนของแผนการสอนของอาจารย์นะคะก็คืออยู่ในวันไหนนะคะก็อาจจะต้องไฮบริดนิดนึงไฮบริดก็คือผสมผสานว่ามีแบบเดิมบ้างแบบใหม่บ้างนะคะเพราะว่าถ้าจะให้แบบใหม่หมดเลยเนี่ยเราจะคิดเราจะยังไม่ไม่ไม่สามารถคิดได้หมดก็ได้นะคะหรือถ้าคิดได้หมดแล้วก็ดีนะคะสำหรับเทอมปีการศึกษาห้าแปดเทอมหนึ่งนะคะเราลองลองคิดดูว่าในวิดีโอเราเนี่ยจะอยู่ในแผนการสอนยังไงได้บ้างนะคะอันดับที่สามก็คือนำไปปฏิบัติจริงนะคะให้เข้าถึงผู้เรียนมากขึ้นนะคะก็ในวิดีโอเนี่ยอาจารย์จะอัดคลิปแบบ beginner ก็คือแบบ สมการแบบง่ายเลยนะคะกับโจทย์แบบยากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าถึงผู้เรียนที่อาจจะอ่อนนะคะเขาก็สามารถกลับไปทบทวนดูที่บ้านได้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็แบบยากๆเนี่ยเด็กนักเรียนที่ไม่อยากดูแบบง่ายเขาก็ไปเลือกดูแบบยากๆนะคะเพื่อที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายชีวิตเขาดีเนอะนะคะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเข้าถึงผู้เรียนได้มากขึ้นนะคะโอเคไหมคะอาจารย์ นะคะแล้วก็การอบรมใน ในวันแรกนะคะเก๋จะโฟกัสที่เรื่องของการแนะนำตัวเรื่องของ Flip Classroom นะคะให้กับอาจารย์นะคะซึ่ง Flip Classroom เนี่ยอาจารย์ก็สามารถไปหาใน YouTube ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะเข้าไปใน Google Search ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องเรียนของเก๋จะไม่เป็นลักษณะของว่าจะมาบรรยายให้คุณครูรู้จักทั้งหมดจะเป็นลักษณะของกิจกรรมเหมือนกันนะคะที่คุณครูจะได้นั่งลองทำได้พูดคุยกับเพื่อนๆเรานะคะแล้วก็จะ พูดถึงเรื่องการค้นหาวิดีโอค่ะ คุณครูที่ เก่งก็จะเป็นคุณครูที่สามารถทำวิดีโอได้ นะคะแต่จริงๆแล้วมีคุณครูที่เก่งกว่านั้นก็คือสามารถที่จะค้นหาวิดีโอที่ดีๆอะค่ะที่อยู่บนโลกออนไลน์ เขาไม่ต้องทำเองนะคะมีเรือถ่อมา โอเคนะคะคุณครูที่เก่งกว่าคือสามารถค้นหาวิดีโอค่ะที่อยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะคะแล้วก็เอามาใช้ในห้องเรียนของของเราได้เลย นะคะนึกภาพออกใช่ปะก็คือสามารถดึงวิดีโอบางอย่างนะคะไม่ได้เป็นวิดีโอบรรยายก็ได้หรือเป็นวิดีโอทั่วๆไปดึงเข้ามาใช้กับชีวิตจริงของเด็กได้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของการค้นหาวิดีโอนะคะแล้วก็ทำเป็นลักษณะของ playlist playlist ก็คือการเซฟวิดีโออะค่ะ นะคะโดยที่ลิขสิทธิ์ก็ยังเป็นของเจ้าของอยู่นะคะแต่เป็นการเซฟเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เข้ามาดูใน list ของรายการของเราได้ นะคะแล้วเราก็ สามารถดึงเนี่ย playlist เนี่ยเอามาโชว์ให้กับเด็กดูในคาบแรกได้นะคะเด็กอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ นะคะถ้าห้องเรียนอาจารย์ไม่มีแต่ว่าของอาจารย์เนี่ยอาจจะต้องมีอุปกรณ์โปรเจคเตอร์ นะคะหรือไม่ก็ถ้าไม่มีจริงอาจารย์ก็ต้องดาวน์โหลดจาก YouTube ลงมาอีกทีนึงนะคะซึ่งอาจจะยากแต่ว่าก็ควรจะมีอินเทอร์เน็ตที่ห้องเรียนของเรานะคะอย่างน้อยก็คือคุณครูเนี่ยแหละค่ะน่าจะมีนะคะ หลังจากนั้นก็จะ คุยกันเรื่องของการสร้างเนื้อหาออนไลน์นะคะก็คือขั้นถัดไปหาเป็นละนะคะพอเราหาเป็นเราจะเห็นเทคนิคต่างๆของคุณครูท่านอื่นๆนะคะที่อยู่บนโลกหรือว่าเป็นเรื่องของรายการทั่วๆไปเลยนะคะแล้วก็จะมาสร้างวิดีโอนะคะกันนะคะแต่ตามคอนเซ็ปต์ของเรานั่นเองนะคะค่ะ เออปีต้องหาสายสิญจน์สายสิญจน์
ได้ โอเค
อ่ะเรามาเริ่ม กัน เกี่ยวกับ เปิดยัง วันนี้นะคะทุกคนลองเปิดคอมพิวเตอร์เนอะแต่ว่า ยังไม่ต้องทำอะไรก่อนก็ได้ค่ะของเว็บไซต์ที่จะ ใช้ในการเรียนอบรมในครั้งนี้มันจะชื่อว่า จี จี ดอท จี จี สแลช วาย ที ย่อมาจาก YouTube เนอะนะคะแล้วก็โคราชอะค่ะทุกคนเข้าไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะแล้วก็พิมพ์ที่ใส่ในช่อง ยู อาร์ แอล ค่ะว่า จี จี ดอท จี จี สแลช วาย ที โคราชนะคะ ค่ะ
To practice English words. If you are a new user, you need to put some words into your words list.
อ๋อเสียงเรียกว่าเสียงเรียกว่าเสียงโอเคเสียงที่
I want to add.
เขียนที่ไหน
เสียงของอาจารย์
เสียงผม
อ๋อโอเค
อ๋อ
กำลังจะปิด
เราเช็คเสียงโอเคเสียงเลย
พิมพ์อะไรนะ จี จี เลยนะ
ไม่ออก ออกแล้ว
Fundamental number two, conversation. Are you
โอเค
Incredible social platform. There's a huge community here, and viewers often
ได้ละ
นี่ไง ยู อาร์ แอล เนี่ย จี จี dot แล้วตรงไหน
อ่ะ จี จี ใช่ป่ะคุณนะบางคนยังเปิดไม่ทัน
G dot
จี จี ดอท จี จี
ปีที่แล้วถ้าใครมาเด็กใช้บิลลี่ใช่ป่ะคะปีนี้เรามาใหม่ละ
G dot G G
เราใช้จี
กดกระดานครับกด
จี
slash
และ
slash Y T
นะคะ
วาย ที
ถูกเว็บไซต์ป่ะคะ มีรูปสวยๆอยู่หนึ่งคนทางซ้ายมือนะคะ
วายที
ถูกไหมคะ โอเค อันนี้ผิดค่ะ ผิดเว็บไซต์นะคะ นะคะ
ช้ามาก
ได้ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยว เอาโน้ตบุ๊กเราก็ได้นะคะ ถ้าโน้ตบุ๊กต่อ Wi-Fi ก็คือ เอส ที พี สี่สองหนึ่งค่ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวแนะนำเรื่องของ Wi-Fi ก่อนนะคะสำหรับ สำหรับ Wi-Fi ใช่ไหมคะ
ดึงสายแลนเสียบก็ได้นะเดี๋ยว
สำหรับคนที่เอาโน้ตบุ๊กมาสามารถใช้ Wi-Fi ได้นะคะ Wi-Fi ชื่อว่า เอส ที พี ไอ ซี ที ค่ะ พูดผิด
อะไรนะ
เอส ที พี ไอ ซี ที เอ๊ะใช้ได้ทุกคนป่ะคะหรือต้องต่อ แมค address
ไม่ไม่ต้องใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะคะ
สี่สองหนึ่งก็ได้สี่สามหนึ่งก็ได้ได้หมด
เครื่องที่ไม่จำเป็นเนอะอย่าเพิ่งต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องใช้เน็ตกันเยอะมากเลย เริ่มจากเป็น YouTube การอัปโหลดนะคะ แต่เดี๋ยวเกดต้องต่อไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเครื่องที่จำเป็นเผื่อใครใช้มือถือในการอัดวิดีโอต่างๆเนี่ยจะได้มี Wi-Fi นี้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีหลายเครื่องเราเอาใส่แค่จำเป็นช่วงที่จำเป็นแล้วค่อยเข้ามาใส่ password คืออะไรนะคะ username ก่อนมันจะถาม username ชื่อว่า เอส ที พี นะคะ password ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่
ใช่
โอ้คุณแม่เราถ่ายรูป password คนแรกเลย
นี่ก็เป็น
โอเค ค่ะ เข้ามาได้แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีแบบสอบถามให้กรอกตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่บอกว่าคลิกเพื่อขยายอาจารย์จะได้ไปกรอกที่อีกหน้าหนึ่งนะคะ Email address เนี่ยขอเป็น email address ที่เป็น Google Apps ของเรานะคะ ที่เป็น Google Apps ก็คือ at โรงเรียน ac th อะค่ะ นะคะ ก็คืออย่างเช่นสมมุติอยู่สุรธรรมก็ at สุรธรรม ac th นะคะ ใครไม่มียกมือขึ้นค่ะ ใครไม่มีไม่ยกมือขึ้น ของคอตะวันน่าจะมีนะ
เอาเลย
มีปะ
นะ
คะ
อะไรวะ S T N S T N
อ๋อไม่มี ใช่ป่ะคะ
ศูนย์เก้าสี่กูมีติดแล้ว
ติดต่อแอดมินให้เขาสร้างให้
ศูนย์เก้าสี่
อาจารย์มีป่ะคะ
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสี่
เหรอคะ
อ่ะ เดี๋ยวสักครู่
ไม่เคยใช้อีเมลที่เป็น Google Apps เลย
ยันเสีย
อ่า
ภาษาอังกฤษได้ดิเอา
อาจารย์จากโรงเรียนอะไรคะ อาจารย์มาจากโรงเรียน โรงเรียนอะไรคะ
ไม่ต่อได้นะ
บุญพัฒนา บุญพัฒนาน่าจะมีนะค่ะมีใครมาจากบุญพัฒนาอีกไหมคะ
เดี๋ยวให้เก๋แก้ให้
คุณสวรรค์บุญพัฒนาแอดมินคือใครคะอาจารย์เขาไม่มี user
พี่อ่ะพี่จะเลย ของ
ค่ะ
ยืม
โรงเรียนไหนไม่มีคะ
ไม่ได้ออกให้ ไม่ได้เก๋ไม่ได้ออกให้ใช่ไหม
เสริงสางไม่มีได้ไงมีสิน่าจะมี
เก๋ไม่ได้ให้เมลพี่ใช่ไหม
คะ อันนี้ต้องคุณครูต้องแจ้งไปกับแอดมินให้เกียรตินิดนึงนะคะ
เพราะว่าอย่างผู้ชายก็ใช้นะ
เพื่อขอ user ให้กับอาจารย์ ค่ะ
พี่ก็ใช้
มีใครไม่มีคะเสริงสางหนึ่งละ
ถ้าไม่ได้ก็ใช้ Gmail ไปก่อน นะ ได้ได้
เขต add ให้ได้ไหมเขต add ชั่วคราวให้
ได้ให้ไปบุญต้องออกไปของแอดมินได้ไหม อ๋อผมบอกให้ก่อน
สุรธรรม
เปิดให้ยืมใช้ก่อน ใครไม่มีให้ยืมใช้
นะคะ อยากให้มีเป็นของตัวเองเนอะเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวเราต้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโครงการ ที่อยากให้ใช้ Google Apps for Education ของเรานะคะ
ผมไม่อยู่แค่นี้
ไม่มี
เก๋บอกให้แล้วอะ
ไม่มีก็ไม่ได้เข้าอบรม <laughs> ใช้ ใช้ของมัธยมสามสิบเอ็ดใช้ของมัธยมสามสิบเอ็ดก่อนได้ค่ะได้ได้
พี่พี่ปุ้มของเขตเป็นบุญของเขตเป็นอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
B U N มัธยม
อีอีเมลใช้ของอะไร
อีเมลใช้ของ Google App ที่เราสมัครเดี๋ยวแอนกำลังดูให้ครับ ที่เราสมัครไม่ใช่ตัวนี้
หืม
ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้มันจะเชื่อมเกี่ยวกับ Google Sites ของเราที่ในเว็บไซต์หรือ
ไม่ใช่
Google Classroom ที่เกดจะพูดถึงเนอะเพราะบางทีถ้าไม่มีไปใช้
ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
Gmail เนี่ยบางทีมันจะ
มันเป็นเอส ที เอ็น เดี๋ยวที่ เอส ที เอ็น ที่เราอบรม
ไม่ครบบริบูรณ์นะคะนะคะ
Google App อะ
แต่ครูไม่ได้ลง
แต่ถามว่ามันใช้ได้ระดับหนึ่งไหมก็คงใช้ได้ค่ะ
ครูไม่ลงเหรอ
ไอ้ครูอ๋องครูเหรอ
แต่ว่า เรากำลังพูดถึงขั้นที่เรากำลังจะไป
คุณครูคง
advance มากขึ้นนะคะ
คุณครูไม่ได้ลง
เพราะฉะนั้น
แต่ครูไม่ได้เลือก
คุณครูมี
อย่าให้ข้อจำกัด
เขาเขาทำให้ทุกคนครับเขาทำให้ทุกคน
เรื่องว่าไม่มีคนสร้างให้มาจำกัดนะคะหรือถ้าไม่มีเนี่ยเขตอาจจะให้ยืมก่อนหรือว่า
เขาทำให้ทุกคน ใช่
แต่วันนั้นครูไม่ได้ลง
สุรธรรมให้ยืมก่อน
เดี๋ยวจะ
นะคะ เราจะได้มีอุปกรณ์ใช้งานนะคะ
เดี๋ยวแอนกำลังดูให้ครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
นะคะ
ของครูคง
แต่ว่าเวลาจะทำวิดีโออะไรเงี้ยจะใช้ Gmail ทำอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะต้อง ถ้าเป็นของ Google App ก็จะดีกว่านะคะ
เดี๋ยวกำลังดูให้ครับแป๊บนึง
นะคะ ใครที่ใช้ของมัธยมสามสิบเอ็ดอยู่ก็ใช้ได้เนอะคุณวิสุทธ์ก็อนุญาตให้ใช้นะคะ แต่ต้องไป add add อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ add Gmail นะคะค่ะ ลืมไปแล้ว
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามหรือศูนย์เก้าสี่
ถ้าเราทำด้วย Google App พวกนี้ได้นะ เราก็จะทำผ่านตัว Gmail ได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเราจะเรียนที่มันขั้นกว่าเข้าไป
เอ ที เอ็น ศูนย์ศูนย์ห้าครับ
S T N ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า
ตามนี้ครับ
ให้เวลา นะคะ
at
ศูนย์เก้า เอ ที เอ็น
สี่
ศูนย์เก้านะ ศูนย์เก้าสี่
dot A C
นะคะอ่ะมีทางออกให้กับทุกคนโรงเรียนแล้วเนอะของเสริงสางมีทางออกปะคะเสริงสาง
ศูนย์เก้าเลยนะ
เนอะเดี๋ยวคุณวิสุทธ์ช่วยได้นะคะ นะคะ ทุกคนโชคดีได้มากนะคะมีอยู่เขตนี้นะคะ เขตนี้ ก็จะมีคนมาช่วยดูแลนะคะสมมติใครไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมืออย่างเช่นจะเข้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาสร้างให้เลยนะคะ ซึ่ง Google ให้ฟรีสำหรับทุกโรงเรียนอยู่แล้วจริงๆอยากให้ใช้ของโรงเรียนนะคะแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ท่าช้างน่าจะมีนะของโรงเรียนหรือแอด
เฮ้ย
ถ้าช้างมีแล้วแต่ว่าแอดมินไม่ได้ออกให้
มินไม่มี คะ
ของเราครับ
เหรออาจารย์ท่านเดิมไม่ได้แจ้งด้วยค่ะ
ผู้หญิงอะ
คะ อาจารย์ท่านเดิมชื่ออะไรนะท่าช้าง
ผู้หญิงอะที่
เหรอคะ
เขาย้ายแล้วเขาไม่ได้ยังไม่ได้มอบ บอกคุณชัยเหรอ เอ้าพี่แก้วจำไม่ได้เหรอ